เราจะกลับแล้วกรุงเทพเราก็จะไปเก็บพริกกันเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะ โอ้อันนี้คุณพ่อ คุณพ่อนำทัพผู้กำกับใหญ่ ขุดอะไรในถั่วอะไรพ่อ
ยาว
โอ้ถั่วฝักยาวอาทิตย์ เก่งแท้ อืม
เยอะ
อ๋อตอนแรกพ่อลงไว้แล้วเหรอเนี่ย อ๋อแล้วมาขุดเอาหญ้าออก
ตอบได้เลย
อืม
หมดเลย
แล้วทีนี้พ่อต้องขึ้นค้างอีกเหรอ
เออ
ว่า
ว่านี่เราก็เดี๋ยวเฟียงกบ
อ
เฟียงกบืแล้วก็ปุ่นใส่
ม
กระทั่ง
อืม อืม
เออ ย้ายเราก็สนใจเราก็เฮ็ดเอา
สุดยอดขนาด
ย้ายเราเป็นผู้ขาย
<laughs> อันนี้ผู้ผลิตไงเออเราเป็นผู้ผลิตเรามีหน้าที่ผลิตแล้วก็ผลิตไป
อืม
<laughs> อันนี้พ่อหยอดเหรอ
เอ
อ๋อแล้วทำไมมัน อ๋อหยอดหลุมนับเม็ดเอา อืมก็ยังว่าทำไมมันสวยจัง นั่นนะ ฝั่งนี้อะไรพ่อ
บวบเหลี่ยม
โอ้บวบเหลี่ยม
หญ้าบึงบอกว่า
อืมนู่นนะ
เด็ดใจมัดมือมือ
ยาวไปถึงนู่นนู่นนะ
บวบเหลี่ยมหวานดีเลย
เนาะ
ชอบก็บวบแบบนี้
จ้าบวบเหลี่ยมแต่ก็ชอบกินเวลาผัดใส่ไข่อะอร่อย
เนี่ยมันแน่นดีนะ
จ้าอันนั้นมันหลวมๆนะพ่อเนาะ
เออเออ
บวบอะไรนะเขาเรียกบวบหอมเนาะ
พอพอปัดก็บวบอ่ะ
อืม
ย้ายแล้วกินดี
อืมปลูกให้
โอ้ยซื้อมากิน
จ้า
ของมากินไป
อืมแม่ชอบกินก็เลยปลูกไว้ให้แม่กิน เอาออกทุกต้น สุดยอดจริงๆ คุณตาบุญกง โอ้ป้าไปเอาอะไรมาอีก ต้นไหนต้นที่ว่ามีต่อเหรอ
ต่อกับพี่
อ๋อเอาม่วงอะไรนี่
ม่วงมัน
อืมมีแค่นั้นน่ะนะของยายรู้อ่ะ
โอ้ยเยอะ
<laughs> อ๋อแต่เอาแค่นี้จ้า โอ้เสียงคนเก็บพริกอยู่ตรงนู้นแล้ว บรรยากาศโดยรอบ อันนี้เป็น คลองสาธารณะจ้ะ นี่อุปกรณ์การเก็บพริกเรา มีตะกร้า รองใบตองเดี๋ยวเราก็จะเก็บพริกไป ไปไล่จากข้างในออกมาดีกว่า สะพรั่งนะคะสะพรั่ง โอ้เก็บหมดแล้วนี่ไม่ต้องช่วยแล้วเนาะ <laughs> หมดที่ไหนเห็นไหมเต็มไปหมดเลย
ฉันก็หาพี่จิตรตรงไหนป่ะเวลาเขาเก็บพริกด้านเขาก็โยนใส่กระแป๋งไงฉันก็ได้ยินว่าพี่จิตรอยู่ตรงไหน อยู่เงี้ย
อืม
เดินมาอ้าวพี่จิตรอยู่ไหนวะ ฟังเสียงเอา
อ๋อเขาเก็บแล้วก็โยนใส่กระแป๋งเลยได้ยินว่าเขาอยู่ไหนอืม
ก็ได้ปลาดุกไปตัวนึงแล้ว
เหรออืม โอ้ต้นนี้ยังมีอกร่องอยู่เนาะเรามาไม่ถึงมันนะ
จะมาอีกไหมล่ะ
<laughs> บ่
ไปปลูกสองคนนั้นเลย
เออตื่นแล้วเจ๊นะเจ๊ตื่นแล้ว
เหรอ ย ายาไปถึงก็บอกอยู่โอ้ม่วงเหลืออีกต้นนึงนะ
อืม เออ ยังเหลืออกร่องอยู่
เต็มเลย
เรื่องหลาย
โอ้นั่นนะ เม็ดเบิ่มเลย
ลูกล่องอ่ะ
ใกล้เอามันดก
อวบตึงมากเลย
แต่เราจะเอาไปไหม ไม่ใช่ไหม
เอา อะไรคะ
มะม่วง
ไม่เอาค่ะ ตอนนี้เอาพริกค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อืม อันนี้มันเป็นพริกอะไรพริกกะเหรี่ยงเหรอพี่จิตรหรือพริกอะไร
เอาพริกกระเลียงพริกส้มนี่แหละ
อืม แต่มันจะไม่ค่อยแดงเนาะมันก็จะเป็นสีของมันเป็นแบบนี้
มันยังบ่ได้แดง
อืม
มันยังไม่สุก
ยังไม่สด
นี่บ่ตื่นบ่เท่าแก
เออนั่นล่ะ
พริกก่อน
โอ้ยยังอยู่อกล่อง
หน่อไม้กำลังเกิด
อืม
ใช่ไม่ได้
จะกิน
นั่นเหรอต้นนู้นกอนู้นน่ะพี่จิตร
แม่นรอสุดท้าย
อืมพี่จิตรบอกหน่อไม้กำลังแทงหน่อออกมาเดี๋ยวเราจะไปดูหน่อไม้ โอ้ดาวเรืองที่นี่พันธุ์สวยเนาะมันไม่เหมือนพันธุ์กรุงเทพเนาะ ดอกเขาจะทีๆนี่แล้วเป็นพุ่ม สวยงาม อืมเดี๋ยวจะเด็ด กลับไปบ้านนะสักหน่อย ไปดูหน่อไม้ก่อนนะเป็นไง เห็นพริกละออนซอน โอ้นี่ต้นเผือก มันไม่จำเป็นต้องปลูกในนาเหรอพี่จิตรเผือก อ๋อปลูกอย่างนี้ก็ได้ โอ้นี่ไงหน่อไม้แทงเต็มเลย อืม อืมหน่ออ่อนๆ หนึ่งก้อนนู้นก็มีอีกโอ้ยทำไป สุดยอดเกษตรกรจริงๆเลย โอ้อันนี้มีสามหน่อแล้วนะ โอ้อากาศดี หายใจเต็มปอดอันนั้นก็สวยสดงดงาม อืม พริกที่นี่จะเม็ดเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเอาไปคั่วแล้วมันจะลดอาการเผ็ดไปนิดนึง อ่าเดี๋ยวเก็บพริกก่อนนะ จ้า เก็บผักบุ้งนา
ขึ้นไป
โอ้
เป็นยอด เป็นยอดผักบุ้งแบบนี้
อืม
อ่อน
ผักบุ้งนามันมันเกิดเองนะ ตอนนี้มันกำลังงอกออกเนาะ โอ้ยสวย เยอะเนาะ
ยอดอ่อน
อืมดูนะยอดอ่อนๆ
ยอด ยอด บุ้ง
เก็บกลับไปกินบ้านเรา ไปอยู่กับกรุงเทพเป็นเงินหมดเนาะอืม มาเดี๋ยวไปเก็บมะกอกันต่อ ทางนั้นเก็บผักบุ้งเดี๋ยวทางนี้จะเดินไปเก็บมะละกอก่อนนะคะ อันนี้ต้นอ้อย ปลูกเอาไว้ถามพี่จิตเขาบอกว่า เออ จะเอาไว้ คั้นน้ำกินแล้วเหลือกากก็ทำเป็นกากน้ำอ้อยไว้รดน้ำต้นไม้ โอ้ยยอดแครเธอ ต้น ต้นแคร ไม่อะค่ะ กินน้ำพริกเยอะละ
มามาต่ออยู่ไหน
นู่นๆค่ะเลี้ยวไปทางต้นมะม่วงค่ะ ในยอดแคร โอ้ยถ้าอยู่อีกสักวันนะกินกับป่นนะลวกแซ่บขนาด ใหญ่อยู่ทางนั้นนะคะทางซ้ายมือ นั่นละ อันนี้ลูกนี้ยังเล็กอยู่
เอาสองลูกล่างใช่ไหม
ใช่ สองสามลูกเห็นพี่จิตว่าแต่น่าจะได้แค่สองลูกนี้แหละ
เอาสองลูกพอ
เพราะว่า
สองลูกพอเพราะมันยังอ่อนอยู่
เออ ลูกอื่นมันยังอ่อนอยู่
กล้วยมันหลุดเหรอเนี่ย
หืม
กล้วย จากสวน
หืมสดสด เอาอะไรอีกไหมเรา จ้ะไป กล้วย เสียดายเนอะถ้ามาอีกสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวเนาะ ไอ ปีเอ็มมันยังไม่หลุด ถ้าปีหลุดแล้วกลับกรุงเทพแล้วไม่ใช่ปีเขาเรียกอะไรขั้วยังไม่หลุด ไม่ใช่เชอรี่นะนี่ ต้นอะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโหสวยเนาะอืมต้นนาผักบุ้งมาแล้ว
แต่สีเก็บมาได้ขาด
จ้า
อืม เยล่างเห็นแล้ว
เอาผักบุ้งลงไปล้างกันนะจ๊ะเราอยู่ทางนี้เรารอเราก็จะเก็บอ่า อะไรนะเขาเรียก มะกอกน้ำรอ ออกทั้งปีเลยเนาะมะกอกน้ำเลยเนาะ ที่ไหนไม่มีกินที่นี่มีกินนะจ๊ะ บ้านป่าห้วยฝางขอนแก่น ไอ้มะกอกแบบเนี้ยพี่จิตรสมมุติว่าถ้ามันสุกตำมะละกอได้ไหมใช่แบบนี้ไม่ได้
ไม่ไม่
อ๋อมันคนละพันเหรอ
ใช่ อันนี้มะกอกน้ำอันนั้นที่ตำส้มตำนั้นมะละกอกโคก
อืมมะกอกโคกนี่กินดิบได้ไหม
มะละกอก มะละกอกป่า กินไม่ได้
กินดิบได้ไหม
มันมันฝาดมันเปรี้ยว
อ๋อ อ๋อ ก็นึกว่าตอนแรกแต่ก็นึกว่านี่แหละอันเดียวกันเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อคนละอย่าง แต่ต้นมันเหมือนกันไหม
มัน ไม่เหมือน
อืม
ต้นมะกอกป่าอยู่หลังบ้านเรา เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม พอแล้วจ้า
สายแล้ว เราจะเดินทาง
ไปไปไป ไปไปไป อืมเฮ้ยของฝากกลับกรุงเทพบ้านเรา
แบ่งเอาเลยพี่
โอ้ย
อยู่ร้านนี่ถุงใหญ่เอา
ของฝากกลับกรุงเทพ สุดยอดมากเลยจ้า
ยกลุงยกลุง
ฮาร์ด ได้ของฝากเยอะแท้ อืมมะเขือ โอ้ อ่อนๆเนาะ ใช่เหรอแม่ปีนึงมาเที่ยวนึงเหรอ
ปีหนึ่งมาครั้งเดียวพอนะห้ามมาอีก
เออ <laughs>